ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้ค่ะไฟไหม้ค่ะที่ห้องเตรียมอุปกรณ์ค่ะ หัวหน้าคะหัวหน้าคะเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้องเตรียมอุปกรณ์ค่ะ
รับทราบกับโฟกัสงั้นโทรแจ้งธุรการเลยนะ
สวัสดีค่ะจากงานแพทย์แผนไทยค่ะขอแจ้งให้ทราบว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ขั้นต้นที่งานแพทย์แผนไทยค่ะ
รับทราบค่ะผอ.คะได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ที่งานแพทย์แผนไทยชั้น 3 ค่ะ
รับทราบครับผมขออนุญาตใช้ประกาศใช้แผนดับเพลิงขั้นต้นครับ
แจ้งทีมประชาสัมพันธ์นะคะประกาศใช้คุณอัคคีณงานแพทย์แผนไทยตอนนี้ค่ะ
รับทราบค่ะ ประกาศคุณอัคคีณงานแพทย์แผนไทยค่ะประกาศคุณอัคคีณงานแพทย์แผนไทยค่ะประกาศคุณอัคคีณงานแพทย์แผนไทยค่ะ
ทีมดับเพลิงเราช่วยกันใช้ถังดับเพลิงช่วยกันดับไฟเร็ว เรียนผู้อำนวยการแผนฉุกเฉินขณะนี้เพลิงไหม้รุนแรงมากขึ้นไม่อาจดับด้วยถังดับเพลิงได้ขออนุญาตใช้น้ำในการดับเพลิงบริเวณชั้น 3 โซนงานแพทย์แผนไทยครับ
แจ้งทีมดับเพลิงเตรียมความพร้อมอุปกรณ์ใช้น้ำดับเพลิงและรอฟังคำสั่งครับ
รับทราบครับ
แจ้งทีมสนับสนุนอุปกรณ์และช่างฉุกเฉินเตรียมปิดโซนวาล์วชั้น 3 และเตรียมตัดไฟฟ้าบริเวณชั้น 3 โซนงานแพทย์แผนไทยและรอฟังคำสั่งครับ
ทีมสนับสนุนอุปกรณ์และช่างฉุกเฉินรับทราบ
หน่วยงานแพทย์แผนไทยขอให้หยุดการให้บริการผู้ป่วยโดยด่วนและขอให้อพยพผู้ป่วยทุกประเภทและเคลื่อนย้ายเครื่องมือการแพทย์ที่สำคัญเท่าที่เคลื่อนย้ายได้ออกจากหน่วยงานไปยังจุดที่ปลอดภัยทางด้านทันตกรรมครับผม
รับทราบค่ะ
แจ้งทีมสนับสนุนอุปกรณ์และช่างฉุกเฉินขอให้ตัดระบบไฟฟ้าบริเวณชั้น 3 โซนงานแพทย์แผนไทยในเวลานี้เลยครับ
รับทราบตัดระบบไฟฟ้าโซนแพทย์แผนไทยแล้วครับ
แจ้งทีมดับเพลิงอนุญาตให้ใช้น้ำดับเพลิงบริเวณชั้น 3 โซนงานแพทย์แผนไทยได้ครับ
รับทราบครับ เปิดน้ำ เร่งน้ำ
แจ้งทีมประชาสัมพันธ์และติดต่อประสานงานขอออกคำสั่งให้ใช้แผนอพยพณอาคารผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุโดยให้ใช้จุดรวมพลที่ 1 ในเวลานี้ด้วยครับและให้โทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอกให้มาช่วยระงับเหตุด้วยครับ
ประกาศตะวันทอแสงณอาคารผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุใช้จุดรวมพลที่1ค่ะ ประกาศตะวันทอแสงณอาคารผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุใช้จุดรวมพลที่1ค่ะ ประกาศตะวันทอแสงณอาคารผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุใช้จุดรวมพลที่1ค่ะ
มาเลย สวัสดีค่ะ โทรจากโรงพยาบาล Phayakkhaphumphisai ใช่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไหมคะ
ครับงานป้องกันพยัคฆ์ครับ
ขอแจ้งว่าขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขั้นรุนแรงณอาคารผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุฉุกเฉินขอความอนุเคราะห์สนับสนุนรถดับเพลิงเข้าช่วยระงับเหตุตอนนี้เลยค่ะ
ครับทีมดับเพลิงพยัคฆ์ครับได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลครับ
แจ้งทีมสนับสนุนอุปกรณ์และช่างฉุกเฉินขอสั่งให้ทีมปิดระบบก๊าซและตัดระบบไฟฟ้าภายในอาคารผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุณเวลานี้และคอยควบคุมการทำงานของเครื่องสูบน้ำดับเพลิงด้วยครับ
ทีมสนับสนุนอุปกรณ์และช่างฉุกเฉินตัดระบบก๊าซและไฟฟ้าอาคารผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุเรียบร้อยแล้วครับเครื่องสูบน้ำดับเพลิงทำงานได้ดีครับ
ขณะนี้เกิดเหตุไฟไหม้ขอให้ผู้ป่วยและญาติเก็บสิ่งของมีค่าและตามดิฉันมาเลยนะคะ
สวัสดีค่ะจากวนะคะ ขอเจ้าหน้าที่เปลขึ้นมาเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหนึ่งคนหน่อยค่ะที่ห้องผ่าตัดชั้น4ค่ะคนไข้มีอาการหมดสติจากการดมยาสลบหลังผ่าตัดค่ะ
จากห้องคลอดนะคะ ขอพนักงานเปรย์เคลื่อนย้ายผู้คลอดรอคลอด1คนค่ะ ตอนนี้ปากมดลูกเปิด3เซนขอเป็นรถนอนนะคะ
ขอเปลนอนหนึ่งคันค่ะคนไข้น้ำเดิน ขอเปลนอนหนึ่งคันค่ะ
และคอยอำนวยความสะดวกให้แก่หน่วยงานสนับสนุนภายนอกที่จะเข้ามาช่วยระงับเหตุด้วยครับ รับทราบครับ
เรียนผู้อำนวยการแผนฉุกเฉินจำนวนยอดผู้ป่วยและผู้มารับบริการรวมทั้งเจ้าหน้าที่ชั้นหนึ่งทั้งหมด 60 คนอพยพมาได้ทั้งหมด 60 คนโดยมีผู้ป่วยสีเขียวทั้งหมด 5 ราย ตอนนี้เคลื่อนย้ายไปยังจุดพักคอยสีเขียวเรียบร้อยแล้วค่ะ
รับทราบ
เรียนผู้งาน แผนฉุกเฉินชั้น2มียอด เจ้าหน้าที่และญาติรวม50รายอพยพมาทั้งหมด50รายครับ
ทราบครับ
เรียนผู้อำนวยการแผนชั้น 3 มี เจ้าหน้าที่คนไข้และญาติทั้งหมด 40 คนสามารถเอาอพยพมาได้ 39 คนสูญหาย 1 คนคือคุณพิรดาเจ้าหน้าที่ เจ้าแพทย์ที่แพทย์แผนไทยและใน39 คนมี เจ้าหน้าที่ประเภทสีเหลือง1 คนได้นำไปส่งจุด ที่พักคอยคนไข้เรียบร้อยแล้วครับ
ทราบครับ
การแผนชั้น 4 จำนวนเจ้าหน้าที่คนไข้และญาติจำนวน 30 รายค่ะอพยพออกมาได้ทั้ง 30 รายครบค่ะ ใน 30 รายนี้มีประเภทสีแดง 1 รายก็คือหมดสติจากการดมยาสลบนะคะ 1 ราย แล้วก็ประเภทสีเหลืองก็คือรอคลอดค่ะมดลูกเปิด3 เซน1 รายค่ะขณะนี้ก็คือส่งผู้ป่วยไปที่ศูนย์พักคอยที่ศูนย์กิจกรรมตามประเภทผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทราบครับ
เรียนผู้อำนวยการแผนฉุกเฉินชั้น 5 มีเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อประสานงานทั่วไปทั้งหมด 15 คนเราอพยพมาได้ทั้งหมด 15 คนครบค่ะ
ทราบครับ ขอมอบผู้ช่วยผู้การแผนฉุกเฉินที่2นะครับ ช่วยค้นหาผู้สูญหายที่ติดอยู่ในอาคาร1คนครับอยู่ในบริเวณแพทย์แผนไทยชั้น3แล้วก็ ให้ดำเนินการช่วยเหลือโดยด่วนครับ
ผมมาพิจารณาครับจากหน่วยกู้ภัยอำเภอ Phayakkhaphumphisai พร้อมเจ้าที่4 นายรถ1 คันครับผมขอปฏิบัติหน้าที่ครับ
ครับมอบหมายท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนที่1ช่วยร่วมกับท่านทีมกู้ภัยในการเข้ากู้สถานการณ์ในที่เกิดเหตุครับ
รับทราบครับรับทราบครับ
มอบหมายทีมตำรวจช่วยดูแลเรื่องการจราจรและความเรียบร้อยภายในเขตโรงพยาบาลครับผมขอบคุณครับ
ตอนนี้การไฟฟ้าได้ตัดกระแสไฟฟ้า ทุกเขตแล้วก็ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ
รับทราบครับขอบคุณครับ
สกิปปี้อะไรอีก
เปิดน้ำเปิดน้ำ เพิ่มแรงดันเพิ่มแรงดัน
แล้วเพิ่มแรงดันเพิ่มแรงดัน ผู้อำนวยการศูนย์ครับการประปาพร้อมเจ้าหน้าที่ ได้เตรียมพร้อมสนับสนุนน้ำที่บริเวณเซเว่นข้าง โรงพยาบาลครับเพื่อเติมน้ำดับเพลิงครับ
รับทราบครับขอบคุณครับ
เก็บอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์
รายงานมารายงานมา
เรียนผู้อำนวยการแผนฉุกเฉินขณะนี้ทีมดับเพลิงสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วครับ
ครับท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการฉุกเฉินที่1ช่วยสั่งการให้ทีมดับเพลิง ถอนกำลังออกมารวมกันที่จุดรวมพลด้วยครับ
แจ้งทีมดับเพลิงขอให้ทีมดับเพลิงเก็บอุปกรณ์และถอนกำลัง มารวมกันณจุดรวมพลครับ
รับทราบครับขอบคุณครับ
อุปกรณ์สำนักงานได้รับความเสียหายทั้งหมด และพบรอยไหม้ดำตามผนังห้องและพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อความปลอดภัยต้องประสานงานวิศวกรเข้าตรวจสอบอาคารก่อนใช้งานครับ ในบริเวณดังกล่าวจึงกั้นพื้นที่และปิดข้อความอันตรายห้ามเข้า ชั้น 3 โซนงานแพทย์แผนไทยครับ บริเวณชั้น 3 โซนงานทันตกรรมมีคราบเขม่าวควันจำนวนมาก แต่เครื่องมือแพทย์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สำนักงาน ไม่ได้รับความเสียหายควรปรับปรุงก่อนเข้าใช้งาน ส่วนบริเวณอื่นไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดครับ รับทราบครับ
ประกาศ ขอยกเลิกคำสั่งการใช้แผนฉุกเฉินในเวลานี้นะครับ ขอยกเลิกการใช้แผนฉุกเฉินครับ ขอยกเลิกการใช้แผนฉุกเฉินในเวลานี้ด้วยนะครับ